ตอนนี้ ก็เริ่มอดแล้วนะครับ <coughs> ก็จะมาเล่นอากาศ นะครับ นี่กวนตีนกวนตีน ตอนนี้ก็ไล่มีคนโง่นะครับผม วิ่งเข้ามาให้กินด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่ พออันดับ41แล้วโอ้โห ไอ้หน้าผีเนี่ยมามอง นะครับมาพึ่งกวนตีนอีกด้วย ข้างข่าวโอ้ แตกเลยดีกว่าไหม ไม่โง่พอ ปะ อาจจะ ทำไมกินไม่ได้ ไม่ เรามาลองทำแบบนี้ จุ๊บ จุ๊บปุ๊บ ลุงเพไม่ลุงเพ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  ไม่ลุงเพลุงเพ ลุงเพ ลุงเพ ทำตา เดี๋ยวลุงพีได้โดนตบ มี มูนมูนยามูน เฮ้ย อยากบ้า ไอแมงวันบ้า โอ้โหเกือบไปปลาหมึก ไม่ได้แอมรู้ไหมที่นี่ใครคุม เฮ้ยจะ งูเพชร กินหัวตัวมาแล้ว หยุด เฮ้ย ตอนนี้ก็โฆษณาเข้านะครับผมเน็ตมาเบิ้ลนะ เบิ้ลเลยนะครับเบิ้ลยามันมาเบิ้ล คนชื่อเน็ตมันมาแล้วมันเบิ้ล ตอนนี้ก็กินไปเรื่อยๆ ก็เจอหมาป่าพวกกันนี้ เฮ้ยพอกหวัดดี พอกงามพอกหายไป ตอนนี้ก็ของอร่อยอร่อยมีเยอะแยะเลยเย่ โอ้แหลก ก็ลืมพูดกันเลยทีเดียว เงียบเงียบเพราะอึ้ง แมงวันบ้า เยอะเลยทีมกับใครละน้อง เดี๋ยวเจอหรอกนะ เฮ้ยน้องน้องว่าไงน้อง น้องพี่เพลงกันละน้อง ไม่ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่แสน สาหัสแล้วโอ้ มันน่าสมเพชนะครับ และก็ขอจบและ Subscribe วันนี้ผมจะมารีวิวเกมหนึ่งที่คล้ายๆอาก้านะครับ ก็มันชื่อ NEB หรือไม่ก็พิมพ์ก็ได้นะครับ พิมพ์ว่าอาก้ามันก็จะขึ้นให้นะครับ ก็ไปหาดาวน์โหลดกันได้มันก็คล้ายๆนะครับ แต่มันแค่มีไอซี แต่ถ้าเราแยกเยอะๆไปมันจะกินสีไอ้ดำๆที่กีฬาติดดำๆนะครับผม แต่อันนี้ก็เป็นแต้มมันให้เก็บคะแนนเราก็จะได้แบบสกินนี้มาแบบนี้ นะครับ ก็ตอนนี้ผมเล่นแบบโหมดที่มันมีหลายโหมดมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออภัยเพียงเท่านี้ และอย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ เฮ้ยลืม